คำว่ากตัญญูเนี่ยมันเป็นคำที่คู่คำว่ากตเวทีแปลว่านอกจากสำนึกแล้วเราต้องหาทางตอบแทนพระคุณของผู้มีบุญคุณด้วยมันจึงจะเป็นคำที่สมบูรณ์นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้สังคมพื้นฐานมันดีเพราะว่าหนึ่งสำหรับตัวเรานะครับมันก็เกิดการพัฒนาศักยภาพอย่างน้อยก็ต้องพยายามหาทางที่ว่าเราจะมีความสามารถอะไรที่จะทำอะไรตอบแทนผู้มีพระคุณได้สองก็คือผู้ให้หรือผู้มีบุญคุณกับเราเนี่ยก็จะได้มีกำลังใจที่จะไปสร้างพระคุณให้กับคนอื่นต่อผมมองว่าเรื่องของคุณธรรมเนี่ยมันไม่มีแบ่งยุคสมัยนะครับเหมือนอย่างคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย 2,000 กว่าปีแล้วก็ยังใช้ได้อยู่เทคโนโลยีอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับเราต้องปรับตัวเราต้องเรียนรู้ให้ทันแต่ว่าคุณธรรมจริยธรรมสิ่งเหล่านี้มันไม่มีตกสมัยอยู่คู่มนุษยชาติมาตลอด ผู้มีพระคุณที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่ผมอาจจะไม่ทันรุ่นคุณปู่คุณย่าเพราะว่าท่านเสียไปก่อนแล้วนะครับแต่เราก็ได้เห็นความเสียสละความอดทนที่ท่านมอบให้กับเราให้เราได้มีโอกาสได้เรียนได้ศึกษาความสำนึกในเบื้องต้นต่อพระคุณพ่อแม่เนี่ยอย่างน้อยก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราต้องทำตัวเป็นลูกที่ดีไม่สร้างความหนักใจให้กับท่านแล้วก็พยายามทำให้ชีวิตเราเนี่ยสำเร็จแล้วก็มีโอกาสไปตอบแทนพระคุณท่านอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวซึ่งถ้าเรื่องใกล้ตัวของเราเนี่ยบุคคลที่สำคัญที่สุดเป็นพระในบ้านเนี่ยเรายังไม่ได้สำนึกเนี่ยโอกาสที่เราจะไป รำลึกหรือสำนึกถึงบุญคุณของคนรอบข้างมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เริ่มจากในบ้านแล้วมันก็ขยายออกมารอบตัวเราเลยมาถึงเรื่องขององค์กรของบริษัทเพราะว่าในยุคสมัยผมเนี่ยผมคิดตลอดว่าเอ๊ะการที่เราได้มีหน้าที่การงานเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของระหว่างการเป็นนายจ้างลูกจ้างแล้วก็เป็นสัญญาต่างตอบแทน แต่มันหมายถึงโอกาสที่องค์กรมอบให้กับเรามีรายได้ให้กับเราทำให้เราเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่เลี้ยงครอบครัวบริษัทก็เป็นคนรับโอกาสจากประเทศรับโอกาสจากสังคมมันนำไปประยุกต์ได้เหมือนกันนะครับว่าเราจะเป็นองค์กรที่ดีเราก็ต้องเป็นองค์กรที่กตัญญูกตัญญูกับสังคมกตัญญูกับประเทศชาติอันนั้นจึงเป็นที่มาของค่านิยมเรื่อง3ประโยชน์เพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าเรื่องความหมายของคำว่ากตัญญูเนี่ยมันใช้ได้กว้างมากนอกจากครอบครัวนอกจากบริษัทแล้วเนี่ยเราก็ใช้กับสังคมใช้กับประเทศชาติได้ ท่านประธานอาวุโสพูดว่าคนดีเนี่ยมันไม่ใช่หยุดอยู่แค่การเป็นผู้รับที่ดีหรือคนที่มีกตัญญูกตเวทีมันต้องพัฒนาไปถึงขั้นเป็นผู้ให้การให้เนี่ยมันข้ามเขตไปถึงที่ว่าไม่ใช่ให้หรือตอบแทนเฉพาะมีพระคุณนะครับให้แล้วก็ตอบแทนกับคนที่เขาเดือดร้อนคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือคนที่เราจะสร้างประโยชน์ให้เขาได้อันนั้นมันจะไปขั้นหนึ่งครับบรรดาผู้บริหารผู้ก่อตั้งองค์กรมาตั้งแต่ยุครุ่นบุกเบิกนะครับไม่ใช่มาถ่ายทอดด้วยวาจาแต่ว่าเราจะเห็นด้วยการกระทำหรือพฤติกรรมผมเข้ามาเนี่ยก็ยังได้มีโอกาสร่วมงานกับผู้อาวุโสของเครือเนี่ยจำนวนมากเลยแล้วก็ได้เห็นพฤติกรรมที่ท่านทำนะครับว่าความทุ่มเทความเสียสละที่ท่านมีให้กับองค์กรเนี่ยมากมายมหาศาลมันก็ตอกย้ำสิ่งที่เราเรียนรู้มาหรือว่าเราได้ยินมาเนี่ยมันมีข้อพิสูจน์จากการกระทำเหล่านี้ โดยเฉพาะที่ท่านประธานย้ำตลอดว่าเป็นองค์กรของผู้ให้แล้วก็ให้ในที่นี้เนี่ยผมสรุปได้ว่าเป็นการให้อยู่3อย่างคือให้โอกาสให้อำนาจท้ายที่สุดคือให้อภัยให้โอกาสคือให้โอกาสได้แสดงความสามารถทำงานเมื่อให้โอกาสแล้วเนี่ยท่านก็ให้อำนาจไปทำงานได้อย่างเต็มที่และสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่าถ้าเรามีเจตนาที่ดีทำงานทุ่มเทเต็มที่แล้วเนี่ยบางครั้งด้วยเหตุไม่คาดหมายไร้ประสบการณ์เราผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยเครือหรือท่านประธานก็ยังมีคำว่าให้อภัยตามมาด้วย แล้วเราก็เชื่อว่าที่เรามาถึง100 ปีก็ด้วยคุณธรรมเป็นพื้นฐานแล้วก็มีวิสัยทัศน์ความเก่งกาจมาเป็นตัวเสริมและถ้าเราจะยั่งยืนต่อไปอีก100 ปีเนี่ยเราก็ต้องเสริมรากฐานคุณธรรมจริยธรรมให้ยั่งยืนแล้วก็ไปต่อยอดปรับตัวเปลี่ยนแปลงตามเทคโนโลยีแล้วก็วิสัยทัศน์ของคนอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าเราทิ้งพื้นฐานไม่ได้ครับมันเหมือนเสาเข็ม เสาเข็มชีวิตเสาเข็มขององค์กรนะครับ